สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการแก้ไขปัญหาโทรไลน์แล้วไม่มีเสียงหรือไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ ใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้า ไลน์ แล้วเนี่ยให้ไปเลือกคำว่าหน้าหลักตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเลือกหน้าหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูรูปฟันเฟืองด้านบนมุมขวาบนนะครับ ให้แตะ1ทีครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนขึ้นไปครับ แล้วหาคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับ แตะเข้าไป1ทีครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ จะมีคำว่าการแจ้งเตือนอยู่นะครับ บรรทัดแรกนะ เพื่อนๆลองมองดูในเครื่องตัวเองว่าบรรทัดนี้เนี่ยมี มันปิดแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันปิดแบบนี้อยู่นะครับ ก็ให้ทำการเปิด1ทีนะครับ หรือใครที่เปิดอยู่แล้วก็ให้แนะนำว่าลองปิด1ทีก่อนแล้วก็ทำการเปิดอีก1ทีนะครับนะแล้วก็เลื่อนดูด้านล่างอีกทีนึงครับ สังเกตนะครับคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นคำว่าเปิดแบบนี้ไว้เลยนะครับ ส่วนการปิดการแจ้งเตือนชั่วคราวตัวนี้ให้เป็นคำว่าปิดตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ ลองไล่ไปตามผมทีละสเต็ปเลยนะครับ ทุกอย่างเปิดไปตามนี้เลยนะฮะ นะครับ เลื่อนดูข้างล่างอีกทีนึงครับ นะครับ และนะฮะเพื่อนเห็นคำว่าโทรไหมครับ ตัวโทรตัวนี้ให้จิ้มเข้าไป1ทีครับ ลองเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับ ถ้าใคร สัญลักษณ์ตรงนี้ปิดแบบนี้อยู่นะครับ ก็ให้ทำการเปิด1ทีนะครับ หรือใครที่มีสัญลักษณ์เปิดแบบนี้อยู่ก็ให้ทำการปิดก่อนนะครับ และหลังจากนั้นก็ให้ทำการเปิดอีก1ทีนะครับ แล้วก็เลื่อนดูด้านล่างนะครับ รูปแบบเสียงมีเสียงไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสั่นไฟกระพริบสัญลักษณ์พวกนี้ให้เปิดให้หมดเลยนะครับ ถ้าใครที่ปิดไว้อยู่ก็ให้เปิดได้เลยนะครับ ส่วนหน้าจอหลักตัวนี้คือแสดงข้อความให้เราเห็นเมื่อมีคนโทรมาหรือแจ้งเตือนเข้ามานั่นเองครับ ส่วนคำว่าไม่สนใจห้ามรบกวนตัวนี้แนะนำว่าให้ปิดแบบนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเปิดนี้ก็คือเวลามีคนโทรมาหรือข้อความมาเนี่ยเราก็จะไม่สามารถมองเห็นข้อความนั้นได้นะครับ แนะนำว่าปิดไว้นะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ บางคนนะครับ บางคนจะตกม้าตายก็คือ หลังจากที่เราทำการเซตค่าของไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสัญลักษณ์ของเราเนี่ย ตรงนี้เป็นรูป ลำโพงแล้วก็มีเสียงปิดแบบนี้อยู่ต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าตรงนี้เราปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ให้ทำการเปิดด้วยนะครับ ลองนำไปใช้ดูกันนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนทำแล้วติดขัดปัญหาตรงไหนทำไม่ได้ พิมพ์ข้อความไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ